สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่สามในบทที่หนึ่งนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็เข้าไปอยู่ในคลองโถยคลองอะไรล่ะ
指缝中的光点燃了梦魇，
กองคาราวานนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าไปสู่เทือกเขา สัตว์อสูรเพื่อจะไปฝึกวิชาด้วยนะครับ
一路赤焰为谁编着一
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
散？蓝天的风纵横了尘缘。
บทที่หนึ่ง เทือกเขา สัตว์อสูร กลางป่าสงัดเงียบขบวนคนและม้าเดินทางอย่างสงบสายตาละแวดระวังภัยแต่ละคู่สาดส่องไปมาตามเงามืดในดงไม้โดยรอบฝ่ามือกระชับอาวุธข้างเกวข้างเอวพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินทุกรูปแบบ ในฐานะทหารรับจ้างรุ่นเก่าที่คลุกคลีอยู่กับเทือกเขาสัตว์อสูรอยู่นานปีคนเหล่านี้แม้ร่วมมือกันเป็นครั้งแรกกลับสามารถรักษาความรู้ใจขั้นพื้นฐานระหว่างแลกเปลี่ยนสายตาก็สามารถแยกแยะสัญญาณปลอดภัยหรืออันตรายจากสายตาของอีกฝ่ายได้ ความสามารถพิสดารในการกำราบปานยุทธของกระบี่ยักษ์สีดำบวกกับน้ำหนักที่เกินพิกัดทำให้การเดินทางของเซียวเหยียนเป็นไปอย่างยากลำบากแทบทุกครั้งที่เขาย่ำเท้าล้วนจะจมลึกลงไปในดินเหลวดังนั้นเพิ่งเดินทางได้ไม่เท่าไหร่ก็เกิดอาการหอบแล้ว ปาดเหงื่อเย็นบนหน้าเซียวเหยียนเหลียวหลังมองดูคณะเก็บสมุนไพรที่อยู่ท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนาสายตาแลเลยไปถึงกลางกลุ่มสุดท้ายหยุดลงบนร่างสตรีชุดขาวซึ่งอยู่และถูกห้อมล้อมด้วยราวกับดาวล้อมเดือนคนนั้นยามนี้หญิงสาวอ่อนแอซึ่งถูกเรียกว่าเซียวอีเซียนกำลังยืดตัวยกยืดตัวขึ้นยกมือปาดเหงื่อบนหน้าผากท่าทางหอบเบาๆเข้าคู่กับพวงแก้มงามระมุนนั้นชวนให้ผู้คนได้พบเห็นรักใคร่และเอ็นดูและเห็นเซี่ยวอีเซียนเผยท่าทางเช่นนี้ทหารรับจ้างโดยรอบพลันบังเกิดความรู้สึกอยากเข้าไปแบกนางใส่หลังจนถึงที่หมายทว่าพวกเขาต่างทราบต่อให้พวกเขาอยากแบกผู้อื่นก็คง อมยิ้มปฏิเสธ ขณะสายตาทุกคู่ชุมนุมกันอยู่บนร่างของเซี่ยวอีเซียนนั้นบุรุษหนุ่มบุคลิกสง่างามคนหนึ่งกลับเดินพระจากกลุ่มผู้คุ้มกันด้วยใบหน้ายิ้มปริ่มก้มหน้ากล่าววาจากับเซี่ยวอีเซียนที่หายใจหอบ ทั้งสองสนทนาได้ครู่หนึ่งเซี่ยวอีเซียนยิ้มส่ายหน้าจากนั้นย่างเท้าเดินต่อถูกเซี่ยวอีเซียนปฏิเสธบุรุษหนุ่มผู้นั้นกลับปราศจากวี่แววโกรธเคืองเพียงยิ้มชืดๆโบกมือคราหนึ่งตะโกนว่า คนของกลุ่มเสียนหมาป่าจงตื่นตัวเต็มที่บัดนี้เข้าสู่เทือกเขาสัตว์อสูรแล้วทุกคนอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด ขอรับนายน้อย สดับเสียงตะโกนของบุรุษหนุ่มชายฉกรรจ์หลายสิบคนโดยรอบประสานเสียงตอบรับเสียงที่พร้อมเพรียงทำเอาทุกคนต่างหันมองแม้กระทั่งเซียวอีเซียนซึ่งเดินอยู่เบื้องหน้ายังอดชำเลืองมาไม่ได้ พึงใจต่อปฏิกิริยาตอบสนองเช่นนี้เป็นอันมาก บุรุษหนุ่มระบายยิ้มซอยเท้าขึ้นหน้าอีกครั้ง เคียงข้างกับเซียวอีเซียนพายฟาถุยเฝ้าพิทักษ์ข้างกายด้วยความกระตือรือร้นยิ่ง ก็แค่อาศัยบารมีบิดาตัวเองที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มทหารรับจ้างเสียนหมาป่า หรือเขาเข้าใจว่าลำพังสิ่งเหล่านี้ก็สามารถมัดใจเซียวอีเซียนได้ และเห็นบุรุษหนุ่มที่สามารถเข้าไปสนทนาใกล้ชิดกับเซียวอีเซียน ทหารรับจ้างคนหนึ่ง ข้างๆเซียวเหยียนพลันสบถด่าเบาๆในน้ำเสียงเจือรอยอิจฉารุนแรง สายตาข้ามบุรุษหนุ่มมองดูทหารรับจ้างสามสิบกว่าคนที่ติดตราหน้าอกบนแบบเดียวกันนั้น เซียวเหยียนกระพริบตา ดูท่าคนเหล่านี้จะอยู่ในสังกัดของกลุ่มทหารรับจ้างเสียนหมาป่า หนึ่งในสามกลุ่มใหญ่ของอำเภอชิงซาน พินิจจากระดับการอารักขาคณะเก็บสมุนไพรของสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างเสียนหมาป่า เห็นได้ชัดว่าพวกเขาก็เป็นผู้คุ้มกันที่ร้านยาหมื่นโอสถจ้างมาเช่นกัน หนำซ้ำดูเหมือนความไว้วางใจของร้านยาหมื่นโอสถที่มีต่อกลุ่มทหารรับจ้างเสียนหมาป่าอย่างมากกว่าทหารรับจ้างไร้สังกัดทางด้านหน้า ไม่เช่นนั้นคงจะไม่ให้พวกเขามาเป็นคณะผู้คุ้มกันข้างกาย ถอนสายตากลับมาเซียวเหยียนไม่ได้สนใจกับความสัมพันธ์ของบุรุษหนุ่มผู้นั้นกับเซียวอีเซียนสักเท่าไหร่ ดังนั้นส่ายศีรษะไปมาย่ำฝีเท้าที่หนักอึ้งอีกครั้ง มุ่งหน้าสู่เทือกเขาสัตว์อสูร อยู่นอกเทือกเขาสัตว์อสูรทุกอย่างนับว่าสงบราบรื่น ทว่าหลังคณะเดินทางเพียงเหยียบย่างเข้าสู่เทือกเขาสัตว์อสูรไม่นาน การโจมตีของสัตว์อสูรขนาดเล็กครั้งที่หนึ่งก็เปิดฉากขึ้นอย่างหฤโหดตรงหน้าเซียวเหยียน ผู้โจมตีก็คือสัตว์อสูรระดับหนึ่งสามตัว ชื่อว่างูผลึกแดง สัตว์อสูรชนิดนี้พบเห็นได้บ่อยในพื้นที่รอบนอกของเทือกเขาสัตว์อสูร สังกัดธาตุน้ำแข็ง ในผลึกน้ำแข็ง แฝงพิษเย็น ผู้โดนพิษหากไม่ได้รับการรักษาภายในครึ่งวัน เลือดจะแข็งตัวจนกระทั่งถึงแก่ความตาย งูผลึกแดงสัตว์อสูรระดับหนึ่งสามตัว ห้อยหัวอยู่บนต้นไม้ อาศัยจังหวะทีเผลอพ่นพิษเข้าสู่ร่างกายทหารรับจ้างสามนายอย่างง่ายดาย และฉับไวปานสายฟ้าแลบ ฉับพลัน ชายฉกรรจ์ทั้งสามที่สีหน้าขาวซีดเหมือนรูปปั้นน้ำแข็ง ที่มือเท้าอ่อนระทวยลงไป ประสบกับการโจมตีทุกคนพลันลงมืออย่างเกรี้ยวกราด เพียงพริบตาสัตว์อสูรระดับหนึ่งสามตัวก็โดนลุมสังหารตามความคาดหมาย หลังประหารสัตว์อสูรหนึ่งทั้งสามเสร็จ หนึ่งในสามตัวเสร็จ กลับไม่พบร่องรอยของผลึกอสูรในตัวมัน สำหรับเรื่องนี้พวกทหารรับจ้างเพียงถอนใจด้วยความเสียดายเล็กน้อย การโจมตีอสูรในป่าแลกกับการบาดเจ็บล้มตายโดยไม่ได้อะไรติดมือเป็นเรื่องที่พบเห็นได้เสมอ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ผิดหวังมากนักสำหรับเรื่องนี้ ทหารรับจ้างสามคนที่โดนพิษหลังจากจัดการงูผลึกสีแดงเรียบร้อยก็รีบส่งตัวไปให้คณะเก็บสมุนไพรทางด้านหลังมีเซียวอีเซียนลงมือขจัดพิษให้พวกเขาด้วยตนเอง หลังจากเผชิญการลอบโจมตีของงูผลึกแดงกลุ่มทหารรับจ้างที่พลาดท่าไปครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นตื่นตัวขึ้นมาทว่าในเทือกเขาสัตว์อสูรที่ชุกชุมไปด้วยสัตว์อสูรคิดจะหลบเลี่ยงจากสัตว์อสูรให้พ้นชัดเจนว่าคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเดินทางต่อไปอีกราวห้าร้อยเมตรถูกโจมตีจากสัตว์อสูรถึงสามระลอกแต่อาศัยว่ามีพวกมากกว่าสุดท้ายยังคงจัดการกับสัตว์อสูรทั้งสามระลอกจนล่าถอยกลับไปภายใต้การบาดเจ็บเล็กน้อยของทหารรับจ้างสิบกว่าคน อยู่ในกลุ่มสำรวจเส้นทางเบื้องหน้าเซียวเหยียนที่หมดปัญญาหลบเลี่ยงก็ได้เข้าร่วมการประจันบานครั้งหนึ่งทว่าในการปะทะซึ่งหน้ากับสัตว์อสูรระดับหนึ่งตัวหนึ่งกลับปิดฉากโดยการเขาใช้ฝ่ามือด้านชาเป็นค่าตอบแทน เห็นการโจมตีไร้ผลสัตว์อสูรรีบเพ่นหนีอย่างกลิ้งกรอกเซียวเหยียนกัดฟันด้วยความเจ็บใจหากไม่ใช่ปราณยุทธในกายถูกกระบี่ยักษ์กดข่มเขาต้องเชือดเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ได้แน่เสียดายจริงๆแต่ถึงจะทำให้สัตว์อสูรหนีไปได้พลังฝีมือของเซียวเหยียนสำแดงออกยังทรงส่งผลให้ทหารรับจ้างโดยรอบนิยมชมเชย น้องชายร้ายกาจไม่เบานี่ถึงกับต่อกรกับเสือดาวหางงูที่ขึ้นชื่อว่า มีชื่อในด้านพลังหนึ่งยกได้ โอ้โหอายุยังเยาว์ก็เก่งกาจถึงปานนี้วันหน้ามียิ่งร้ายกาจเลยเหรอเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยนี่คือนักยุทธสองดาวที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มใช่หรือไม่เนี่ยพลังฝีมือไม่เลวเลยนี่ เสียงฮือฮาชื่นชมของพวกทหารรับจ้างโดยรอบสร้างความอลหม่านในคณะเดินทางเล็กน้อยยามนี้สายตาทุกคู่ที่มองดูเด็กหนุ่มปราศจากความเคลือบแคลงในฝีมืออีกต่อไปในแววตาที่จำแนกศักฐานะด้วยพลังฝีมือมีเพียงท่านสำแดงออกด้วยพลังฝีมือที่ทำให้ผู้อื่นเหลียวมองจึงจะสามารถได้รับความยำเกรงจากผู้อื่นนี่คือกฎที่เรียบง่ายและตรงจุดที่สุด สำหรับเสียงโห่ร้องชมเชยเซียวเหยียนได้แต่ยิ้มเอื่อยๆในรอยยิ้มทั้งไม่เสแสร้งและไม่ลำพองเพียงติดตามคนในกลุ่มเดินทางสู่พื้นที่เก็บสมุนไพรต่อไปเงียบๆทุกท่านตรงนี้ใกล้ถึงพื้นที่เก็บสมุนไพรแล้วพักผ่อนสักครู่ก่อนเดินทางมานานทุกคนคงเหนื่อยแล้วออกเดินทางได้ระยะหนึ่งซุ้มเสียงอ่อนหวานก็ดังขึ้นในกลางกลุ่มฝีเท้าที่เดินหน้าชะงักนิดหนึ่งทุกคนต่างหยุดลงโดยไม่ได้นัดหมายพวกทหารรับจ้างเหลียวหน้ากลับมาแลเห็นสตรีชุดขาวที่ผุดยิ้มบริสุทธิ์สดใสจึงผงกศีรษะอย่างว่าง่าย หลังการหารืออย่างรวดเร็วทหารรับจ้างสิบกว่าคนแยกย้ายกันเฝ้าระวังสี่ทิศคนอื่นๆนั่งลงที่เดิมฟื้นฟูกำลังวังชาที่เผาผลาญไปขณะเร่งเดินทางทรุดนั่งกับพื้นเซียวเหยียนผ่อนลมหายใจช้าๆดีดนิ้วคราหนึ่งโอสถฟื้นฟูปราณปรากฏขึ้นอีกครั้งบนอุ้งมือสายตากวาดมองรอบด้านเซียวเหยียนเบือนหน้าเล็กน้อยแหงนหน้าอ้าปากหาวทีหนึ่งฝ่ามือตบปากเบาๆขณะเดียวกันโอสถก็ถูกโยนเข้าไปในปากอย่างแนบเนียนโอสถวิเศษเข้าสู่ร่างกายตัวออกตัวยานั้นออกฤทธิ์รวดเร็วทันใจเซียวเหยียนนั่งพิงต้นไม้หลับตาปล่อยให้ฤทธิ์ของโอสถซ่อมเสริมปราณยุทธในกายที่สูญสลายเพราะมีแรงหนุนจากโอสถฟื้นฟูปราณขณะเซียวเหยียนกลับสู่สภาวะสุดยอดอีกครั้งทหารรับจ้างรอบข้างยังคงพูดคุยกันเบาๆรอคอยกำลังวังชาในกายฟื้นฟูกลับมา หลังพึมพำในใจมีโอสถวิเศษนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆเซียวเหยียนยุดรุกขึ้นยืนเอ่ยเบาๆกับทหารรับจ้างด้านข้างว่าจะออกไปถ่ายเบาจากนั้นก็ผุบหายเข้าไปในดงไม้ เดินเข้าในป่าทึบเส้นแสงสลัวมืดและบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ซึ่งสหายรับจ้างเคยเข้ามาสำรวจดังนั้นเซียวเหยียนไม่จำเป็นต้องวิตกว่าจะถูกสัตว์อสูรซุ่มโจมตีสายตากวาดมองโดยรอบเสาะหาสถานที่ฝึกวิชาที่เหมาะสมที่สุด เซียวเหยียนยิ่งสำรวจยิ่งเดินลึกเข้าไปทุกทีสักพักใหญ่แสงเงาที่มืดสลัวพลันสว่างจ้าเงยหน้ามองที่แท้ทะลุผ่านป่าทึบเล็กๆมาแล้วสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือผนังผาสูงชันผืนหนึ่งด้านล่างหน้าผานั้นเต็มไปด้วย ซุ่มคุ้มคุ้มมาพุ่มไม้เขียวขจีสวยตระการตายิ่งนัก เส้นสายตากวาดผ่านริมหน้าผาลูกตาพลันหยุดนิ่งเซียวเหยียนถูจมูกจากนั้นหยุดเท้าตรงบริเวณที่มีดอกไม้สีขาวเบ่งบานอยู่ พรรณไม้นี้เป็นดอกไม้สีขาวอ่อนกลางกีบดอกที่บานสะพรั่งเห็นผลสีแดงรำไรกลิ่นหอมสมุนไพรจางๆหอบหนึ่งโชยขึ้นมาจากในนั้นสายตาสำรวจพันไม้ต้นนี้อย่างถี่ถ้วนเซียวเหยียนเลิกคิ้วอย่างแปลกใจจากนั้นก้มลงนั่งยองๆยื่นมือไปหมายจะเด็ดมาจังหวะที่เซียวเหยียนสัมผัสดอกไม้ต้นนั้นปรากฏมือขาวผ่องข้างหนึ่งยื่นขึ้นมาจากใต้หน้าผาเบื้องหน้าแล้วเอื้อมมือคว้าดอกไม้ต้นนั้นเช่นกันทว่ากลับคว้าหมับเข้าที่มือของเซียวเหยียน มือเรียวเล็กเพิ่งแตะโดนฝ่ามือเซียวเหยียนชะงักนิดนึงแล้วหดกลับไปแล้วก็แตะถูกไฟกระนั้นแต่เพียงพริบตาดวงตาหวานล้ำที่สดใสมีชีวิตชีวาทะลึ่งพรวดขึ้นมาจากใต้หน้าผาสีหน้าตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อเห็นเด็กหนุ่มที่กำลังตะลึงลานอยู่เบื้องหน้า และเห็นดวงตางดงามที่ปรากฏขึ้นกระทันหันเซียวเหยียนตกใจเช่นกันแต่ครั้งตั้งสติได้กลับพบว่าสตรีนางนี้ก็คือเซียวอีเซียนในคณะเก็บสมุนไพรนั่นเองเหนือหน้าผาสายตาสองคู่สบประสานกันนิ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกพิสดาร ช่วยช่วยดึงข้าขึ้นไปได้หรือไม่สบตากันอีกอึดใจเซียวอีเซียนเป็นฝ่ายทำลายบรรยากาศกระอักกระอ่วนในที่สุดเมื่อกล่าวเสียงนุ่มนวลกระพริบตาปิบๆเซียวเหยียนพยักหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกุมมือเรียวเล็กของเซียวอีเซียนไว้ออกแรงเล็กน้อยฝ่ายหลังทะยานล่างขึ้นมาเรือนกายอ่อนแอนกรีดวาดเป็นเส้นโค้งอันงดงามกลางอากาศก่อนล่อนลงบนยอดผาอย่างปราดเปรียว ขอบคุณ เท้าสัมผัสพื้นเซียวอีเซียนเอ่ยขอบคุณเบาๆแล้วรีบดึงมือออกพลันสายตาชำเลืองริมผาแวบหนึ่งนิ้วเลียเขี่ยบอยผมตรงหน้าผาเต้นสายตากวาดผ่านใบหน้าเซียวเหยียนเอ่ยเบาๆ เจ้า เจ้าเป็นทหารรับจ้างคุ้มกันที่ยานยาหมื่นโอสถจ้างมากระมัง อืมเซียวเหยียนยังเคลิ้มกับสัมผัสนุ่มนิ่มบนฝ่ามือไม่หายแย้มยิ้มพยักหน้าจากนั้นเคลื่อนสายตาไปทางทิวเขาที่ทอดยาวสุดตาสตรีนางนี้แม้ไม่ถึงกับโฉมสักคามแต่บุคลิกสุภาพอ่อนโยนกลับทำให้ผู้คนหวั่นไหวหากเป็นยามปกติเซียวเหยียนอาจหยอกเย้าสองสามคำแต่ยามนี้เป็นช่วงฝึกหนักกลับไม่มีอารมณ์สุนทรีเช่นนั้น แลเห็นเซียวเหยียนรับคำอีกทั้งไม่มีท่าทีจากไปเซียวอีเซียนมุ่นคิ้วงามรูปตาดำกลับกอกมองเมื่อชี้นิ้วไปที่ดอกไม้สีขาวริมหน้าผากล่าวยิ้มยิ้มว่า รู้เหมือนเจ้าอยากเด็ดสมุนไพรต้นนั้นเจ้ารู้จักมันเหรอ สดับวาจาเซียวเหยียนถูจมูกยิ้มยิ้ม นี่น่าจะเป็นผลไปหลันกระมังสมุนไพรชั้นกลางโดยปกติมักขึ้นอยู่ตามริมผาแม้ปีปริมาณไม่น้อย แต่เนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้เป็นอาสารเป็นอาหารที่สัตว์อสูรจำพวกนกชอบกินที่สุดโดยทั่วไปเพิ่งแตกหน่อก็จะถูกสัตว์อสูรกินหมดดังนั้นพอจะนับได้ว่าเป็นของหายากในบรรดาสมุนไพรชั้นกลางทั้งหลายหากเก็บผลไปหลันที่สุกแล้วต้นนี้ไปขายที่ร้านน่าจะมีค่าถึง สี่พัน กว่าเหรียญทองกระมัง และเห็นหนุ่มน้อยสาธยายเรื่องผลไปหลันอย่างชาญฉลาดแววอัศจรรย์ใจผุดขึ้นในแววตาของเซี่ยวอี้เซียนพลางอุทานเสียงฉงน เจ้าก็เคยศึกษาเรื่องสมุนไพร เพียงผิวเผินเท่านั้นละเซียวเหยียนยักไหล่ตอบอย่างคลุมเครือช่วงเวลาที่ติดตามเย่าเหลามานานเซียวเหยียนนอกจากฝึกปรุงยายังพอจำแนกสมุนไพรได้บ้างจะอย่างไรด้วยภูมิความรู้ของเย่าเหลามีสมุนไพรหายากอะไรบ้างที่ไม่เคยเห็นและในฐานะศิษย์ทนเขาย่อมต้องบรรจุทุกสิ่งเข้าไปในสมองของเซียวเหยียนเป็นธรรมดา แม้กล่าวว่าผู้พบเห็นมีวาสนาแต่ผลไปหลันนี้เป็นเจ้าค้นพบก่อนเช่นนั้นข้าจะไม่แย่งของรักของใครยิ้มให้เซียวเหยียนเซียวอีเซียนนั่งยองๆลงมาปรีดผลไม้สีแดงเข้มจากกลีบดอกอย่างเบามือจากนั้นส่งให้เซียวเหยียนเห็นการกระทำของเซียวอีเซียนนั้นเซียวเหยียนลูบหน้าขัดเขินผงกศีรษะขึ้นลงผลไปหลันแม้ล้ำค่าในสายตาผู้อื่นแต่สำหรับตนกลับก็ไม่ได้มีกลับ ก็เดี๋ยวนะกลับมีก็ได้ไม่มีก็ได้ทว่าในเมื่อนางไม่เอาเช่นนั้นรับไว้ก็ไม่เสียหาย เอาละทุกคนคงพักจนหายเหนื่อยแล้วพวกเรากลับกันเถอะแลเห็นเซียวเหยียนรับผลไปหลานเซียวอีเซียนแอบแอบดีใจลึกๆพลางเอ่ยเล่น เอ่ยเร่งนะครับไม่เอ่ยเล่นเอ่ยเร่งฝ่ามือกุมผลไม้ไปหลันที่เย็นเฉียบเซียวเหยียนเห็นอีกฝ่ายทำท่าเร่งร้อนจึงขมวดคิ้วหลีตาเขารู้สึกว่าเซียวอีเซียนในตอนนี้คล้ายมีพิรุธบางอย่าง นางจะรีบร้อนไปไหนกัน ความสงสัยวูบขึ้นในใจเซียวเหยียนเก็บผลไปหลันใส่อกเสื้อยิ้มถามอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อครู่เจ้าลงไปข้างล่างนั่นได้อย่างไร ได้ยินคำถามของเซียวเหยียนมือของเซียวอีเซียนพันกรำแน่นแววตาปืนผวานั้นผุดขึ้นในดวงตาก่อนเล่นลึกอย่างรวดเร็ว ไม่ไม่มีอะไรมีสมุนไพรบางอย่างขึ้นอยู่ตามผังผาข้าแค่ลงไปสำรวจดูเท่านั้น อ๋องั้นเหรอผงกศีรษะเบาๆเหตุผลนี้ของเซียวอีเซียนไขข้อข้องใจของเซียวเหยียนได้บ้างจะอย่างไรสมุนไพรบางชนิดก็ขึ้นอยู่ตามผนังผาจริงๆไม่ถูกใต้หน้าผาคล้ายมีอะไรบางอย่างขณะเซียวเหยียนตีมหมุนตัวผละไปเสียงเย่าเหลาพันก้องขึ้นในใจหลีตาเล็กน้อยเซียวเหยียนก้าวเท้าไปข้างหน้าผนังผาสูงชันปรากฏในคันลองสายตาระหว่างผลังผาที่สูงชันนั้นเต็มไปด้วยเศษหินและพลันไม้แปลกประหลาดรวมทั้งวัตถุจำพวกกระดูก สายตาเซียวเหยียนกวาดผ่านผนังผาช้าๆพริบตาถัดมากลับหยุดกึกตรงตำแหน่งที่มีต้นไม้งอกยื่นออกมาต้นไม้ประหลาดบนผนังผาแห่งนี้แม้ถูกจัดแต่งอย่างแยบยลแต่เพราะเสียงเตือนของเย่าเหลาเซียวเหยียนยังคงค้นพบความผิดปกติตรงบริเวณนั้นได้หลีตาเล็กน้อยอาศัยแสงแดดที่ส่องทะแยงนั้นเซียวเหยียนคล้ายสามารถมองเห็นโพรงมืดบนผนังผาจากช่องว่างระหว่างต้นไม้ มีอะไรจริงด้วย มองดูผนังผาตรงนั้นเซียวเหยียนอุทานในใจพลันหน้าถอดสีฝ่าเท้าเซพลิกร่างถอยกรูด เจ้าทำอะไรขณะเซียวเหยียนเซถอย ฝุ่น ผงฝุ่นสีขาวหอบหนึ่งถูกสาดออกมาห่อหุ้มเซียวเหยียนไว้ภายใน ผงฝุ่นสีขาวห่อหุ้มเซียวเหยียนอยู่อึดใจค่อยๆถูกลมพัดอย่างกระจัดกระจายทิ้งเซียวเหยียนนอนหมดสติอยู่บนพื้นและเห็นเซียวเหยียนสลบสลายเซียวอีเซียนตบไล่ฝุ่นผงที่ติดมือขบริมฝีปากแดงละเลื่อเบาๆบอกแล้วให้รีบไปเจ้าพานไม่ฟังตอนนี้เดือดร้อนแล้วกระมัง สายหน้าไปมาเซียวอีเซียนเดินเอื่อยๆไปทางเซียวเหยียนที่นอนสลบจากนั้นย่องยองๆลงไปล้วงเส้นหนังที่เหนียวมากเส้นหนึ่งออกจากอกคือออกเสื้อขวาข้อมือเซียวเหยียนขึ้นมาเตรียมมัด ทว่าขณะเซียวอีเซียนกำลังจะมัดเหตุการณ์กลับพลิกผันเซียวเหยียนที่ควรอยู่ในอาการหมดสติพลันลืมตาโผลงสองมือตวัดวูบฉวยจังหวะทีเผลอรีบคว้ามือเซียวอีเซียนเอาไว้ ไม่นึกว่าเจ้าจะทำสิ่งของสิ่งนี้ขึ้นมาหากไม่ใช่ข้าไหวตัวทันเกรงว่าคงถูกเจ้าเชือดไปแล้วเซียวอีเซียนตกใจสะดุ้งโหยงนางนั่งสติตั้งแต่นางก็ตั้งสติได้ไวหลังถูกรวบมือไว้ปลายเท้าก็เตะใส่กลางเป้าของเซียวเหยียน และเห็นเซียวอีเซียนยังไม่ยอมเลิกลาเซียวเหยียนแค่นหัวเราะเท้าขวาตวัดออกสุดท้ายปะทะเข้ากับน่องเรียวเล็กของเซียวอีเซียนอย่างจังฉับพลันใบหน้าหวานล้ำปรากฏแววเจ็บปวดเซียวเหยียนปั้นหน้าดุใต้หน้าผานั้นมีอะไร ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรสีหน้าแปรเปลี่ยนเซียวอีเซียนมุ่นคิ้วปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะตะโกนแล้วหากถูกผู้อื่นเห็นเข้าเจ้าอย่าหมายมีชีวิตออกจากเทือกเขาสัตว์อสูรอีกเลย ตะโกนเลยถ้าอยากให้มีคนรู้ความลับข้างล่างนั่นมากกว่านี้ก็เชิญตะโกนให้คอแตกได้เลย ตุ้มเสียงชืดชาของเซียวเหยียนทำให้เซียวอีเซียนระงับความวู่วามที่จะอ้าปากร้องในทันที เจ้าต้องการอะไรกันแน่เซียวเหยียนเซียวอีเซียนสูดลมหายใจลึกตะคอกเสียงขุ่น ข้างล่างนั่นมีอะไรถ้าเจ้าไม่อยากพูดข้าก็จะไม่ถือสาที่จะมัดเจ้าแล้วเอาไปซุกไว้ตรงไหนสักแห่งจากนั้นก็ลงไปดูเอง นี่เจ้าสดับวาจาใบหน้าเซียวอีเซียนปรากฏรอยตื่นตระหนกขึ้นวูบหนึ่งนางแม้อายุมากกว่าเซียวเหยียนอยู่บ้างแต่ปฏิญาณและความเด็ดขาดกลับห่างชั้นจากเซียวเหยียนมากนัก ปล่อยข้าก่อนข้าจะบอกว่าข้างล่างนั่นมีอะไรภายใต้การขู่ขวัญของเซียวเหยียนเซียวอีเซียนทานี้ท่านนี้พานทนไม่ไหวในที่สุดได้แต่ยกธงยอมแพ้อย่างจำใจ ระบายยิ้มน้อยๆเซียวเหยียนยันตัวลุกขึ้นยืนฉุดเซียวอีเซียนขึ้นมาทว่าเพื่อความปลอดภัยเขารีบคว้าข้อมือของอีกฝ่ายไว้แน่นโดยไม่แยแสสีหน้าขุ่นเคืองของนาง ทั้งสองเดินถึงริมผาสายตาแลมองผนังสูงชันที่แปลกประหลาดตรงนั้นนานครู่ใหญ่เซียวอีเซียนเผยริมฝีปากเอ่ยเบาๆอย่างไม่เต็มใจ มีอยู่วันหนึ่งข้ามาเก็บสมุนไพรแล้วเผอิญค้นพบว่าหลังต้นไม้ประหลาดนั่นมีโพรงถ้ำซ่อนอยู่ ในถ้ำน่าจะมีอะไรที่คนรุ่นก่อนหลงเหลือไว้แต่ข้าไม่เคยเข้าไปดังนั้นไม่ชัดเจนนักแต่ดูจากร่องรอยบางอย่างคนที่เคยอยู่ในถ้ำผู้นั้นต้องเก่งกาจมาก โพรงถ้ำงั้นเหรอ หางคิ้วกระดกเซียวเหยียนจ้องหน้าเซียวอีเซียนอย่างใคร่รู้เมื่อครู่เจ้ากำลังลงไปดูใช่หรือไม่อืมแต่หน้าผาชันมากข้าลงไปไม่ถึง เซียวอีเซียนชำเลืองเซียวเหยียนที่ทำท่าเหมือนอยากจะร้องจนเนื้อเต้น ข้าจะครองความลับนี้ร่วมกับเจ้าก็ได้แต่ทางที่ดีเจ้าจะได้คิดฮุบสมบัติไว้คนเดียวไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ให้เจ้าเอาของออกจากในนั้นได้โดยสะดวกเชื่อเถอะแม้ข้าพลังฝีมือสู้เจ้าไม่ได้แต่พลังฝีมือระดับนักยุทธสองดาวอย่างเจ้าในอำเภอชิงซานนี้ยังไม่นับว่าเป็นผู้แก่งกล้าและเห็นเซี่ยวอีเซียนปั้นหน้าเคร่งเครียดเซียวเหยียนหัวเราะถูจมูกพลางเย้า เดิมทีข้าคิดจะทุบเจ้าให้สลบจากนั้นจะลงไปดูเองแต่เห็นเจ้ามีความมั่นใจปานนี้เพื่อความปลอดภัยยังคงไปแล้วไปเถอะ สดับวาจาเซียวอีเซียนแค่นเสียงฮือตวาดมองตาเขียวปัดนางคิดไม่ถึงเจ้าหนุ่มน้อยผู้นี้ถึงกับมีความคิดชั่วร้ายถึงปานนี้ ให้ข้าลองตอนนี้เลยเหรอ หนึ่งหน้า ขึ้นหน้าหนึ่งเก้าเซียวเหยียนเพ่งมองตำแหน่งต้นไม้ประหลาดเอียงคอถาม ช่างเถอะพวกเราออกมานานแล้วถ้ายังไม่กลับไปเดี๋ยวเจ้ามูลี่นั่นจะสงสัยขึ้นมาคณะเก็บสมุนไพรของเราจะค้างแรมอยู่ในภูเขาสัตว์อสูรหนึ่งคืนคืนนี้เราค่อยมากันใหม่เซี่ยวอีเซียนส่ายหน้าพลางพึมพำ มูลี่ก็คือนายน้อยของกลุ่มทหารรับจ้างเสียงหมาป่าคนนั้นใช่หรือไม่ อืมผงกศีรษะนิดหนึ่งเซียวอีเซียนคือเหมือนไม่อยากจะเอ่ยถึงคนผู้นี้อย่างเห็นได้ชัดเหลือบมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งพลางถาม ชื่อของเจ้าล่ะ เซียวเหยียนผงกศีรษะรับทราบเซียวอีเซียนไม่ได้ถามต่อหมุนตัวเดินกลับเข้าไปในป่าทึบทันทีแลเห็นเงาร่างอรชรที่ค่อยๆกลืนหายเข้าไปกับความมืดเซียวเหยียนยักไหล่เหลียวหน้ากลับไปเพ่งสายตาไปที่ถ้ำภูเขาที่เห็นรำไรตรงนั้นอีกครั้งถูมืออย่างตื่นเต้นยินดีตอนพูดคุยกับทหารรับจ้างในเมืองอู่ฐานเขาก็สนใจเรื่องการผจญไปเสาะหาขุมทรัพย์เป็นอันมากหากไม่ใช่ตกลงกับเซียวอีเซียนไว้ตอนนี้เขาคงจะปลีกตัวจากกลุ่มแล้วมุ่งหน้าเสาะหาขุมทรัพย์ตามลำพัง หัวเราะแผ่วเบาเซียวเหยียนหมุนตัวเดินเข้าป่าทึบเช่นกันเขาคิดไม่ถึงจริงๆตนออกมาเดินเล่นเลื่อยเปื่อยกลับถูกกลับชนเข้าเดี๋ยวกลับชนถูกปลาตัวใหญ่เข้าให้ เมื่อทั้งคู่กลับมาสมทบกับทุกคนพบว่าทหารรับจ้างชะเง้อคอรอคอยกันแล้ว เซียวอีเซียนถ้าเจ้ายังไม่กลับมาข้าจะส่งคนออกตามหาแล้ว และเห็นเซียวอีเซียนเดินออกจากดงป่าเงาคนสายหนึ่งรีบสะอึกเข้ามาทว่าเมื่อเขาเห็นเซียวเหยียนด้านหลังของเซียวอีเซียนนั้นฝีเท้าชะงักเล็กน้อยยิ้มถามว่า น้องชายท่านนี้คือ เขาคือทหารรับจ้างคุ้มกันเมื่อคู่เจอกันโดยบังเอิญเซียวอีเซียนเอ่ยน้ำเสียงราบเรียบจากนั้นกล่าวว่า นายน้อยมู่รี่ไปกันเถอะอีกไม่ไกลก็จะถึงที่หมายแล้ว <laughs> ได้เลยบุรุษหนุ่มที่ถูกเรียกขานว่ามู่ลี่พยักหน้ายิ้มพรายเบี่ยงตัวให้เซียวอีเซียนเดินผ่านทว่าขณะเซียวเหยียนเดินผ่านเขาพลันยื่นแขนออกมาขวางไว้ มุ่นคิ้วนิดหนึ่งเซียวเหยียนผินหน้าไปมองนายน้อยที่หน้าตาหล่อเหลาท่านนี้ นายน้อยมูลี่มีธุระอะไรงั้นเหรอ <laughs> ข้าไม่ได้คิดร้ายเจ้าคงเป็นหนุ่มน้อยนักยุทธสองดาวคนนั้นกระมังข้าได้ยินลูกน้องเล่าว่าเจ้ามีพรสวรรค์ไม่ธรรมดาเลย มู่ลี่ยิ้มถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โชคช่วยข้าเท่านั้นละชำเลืองมองมู่ลี่ รอยยิ้มที่แลดูอ่อนโยนเซียวเหยียนตอบชืดๆสนใจเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างเสียนหมาป่าหรือไม่ล่ะพวกเรามีค่าตอบแทนอย่างงามให้สมาชิกกลุ่มที่มีพรสวรรค์โดดเด่นเช่นเจ้า เพราะถึงอย่างไรการขึ้นเขาสัตว์อสูรคนเดียวมีความสุ่มเสี่ยงตลอดเวลาถ้ามีคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาก็นับว่าไม่เลวเลยมู่ลี่เอ่ยยิ้มยิ้ม สดับวาจาที่มีในมัดใจอย่างเข้มข้นเซียวเหยียนถูจมูกส่ายหน้าพลางกล่าว <laughs> ต้องขออภัยข้าคนนี้หยาบกระด้างจนชินแล้วหากเข้าร่วมกับคนในกลุ่มของท่านเกรงว่าจะสร้างความยุ่งยากแก่ท่านไม่น้อยดังนั้นคงต้องทำให้นายน้อยมูลี่ผิดหวังซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันหน้าหากน้องชายคิดได้แล้วมาหาข้าได้ทุกเวลาตำแหน่งสูงๆในทหารกลุ่มรับจ้างเสียนหมาป่าเปิดกว้างสำหรับผู้ที่มีความสามารถเสมอได้ยินเซียวเหยียนปฏิเสธมูลี่โบกมืออย่างไม่ถือสาใบหน้าผุดแววละอายใจเล็กน้อยเซียวเหยียนเบี่ยงตัวหลบจากมูลี่จากนั้นเข้าไปรวมกลุ่มกับกลุ่มทหารรับจ้างไร้สังกัดทางด้านหน้าแลมองเซียวเหยียนปะปนเข้ากลุ่มคนมูลี่หลีตาลึกลงในแววตานั้นเหยียบเย็นจางๆผุดขึ้นวูบหนึ่งชัดเจนว่าการปฏิเสธของเซียวเหยียนได้สร้างความขุ่นเคืองแก่นายน้อยท่านนี้ซะแล้ว เจ้าเด็กน้อยหวังว่าเจ้าอย่าได้ทำลายเรื่องดีงามของข้าไม่เช่นนั้นภายภาคหน้าเจ้าจะมีความสำเร็จอันใดก็แล้วแต่ข้าก็จะทำให้เจ้าอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรตลอดกาลสิบนิ้วบีบแน่นในซุ้มเสียงของมูลี่ไม่ปรากฏความนุ่มนวลเช่นก่อนหน้าแต่เจือรอยเหี้ยมเกรียมสายหนึ่ง หลังการพักผ่อนทุกคนเริ่มออกเดินทางอีกครั้งครานี้เทียบกับช่วงก่อนหน้าสงบเงียบกว่ามากแม้ระหว่างทางยังถูกโจมตีจากสัตว์อสูรสองระลอกแต่ไม่ได้สร้างความปั่นป่วนมากนักเมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นมืดมนขบวนเดินทางบรรลุถึงพื้นที่เก็บสมุนไพรอย่างปลอดภัยในที่สุดพื้นที่แอ่งกระทะซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์สมุนไพรผืนหนึ่ง กลางแอ่งกระทะงอกงามด้วยสมุนไพรนานาชนิดเมื่อเข้าสู่พื้นที่นี้กลิ่นหอมรวยรินของสมุนไพรลอยอบอวลในอากาศสูดหายใจลึกๆพลันรู้สึกถึงจิตใจสดชื่นผ่อนคลาย ทุกท่านตั้งกระโจมที่นี่เถอะระวังเหยียบถูกต้นสมุนไพรด้วยปาดเหงื่อบนหน้าผากเซียวอีเซียนหมุนตัวยิ้มกล่าวกับทุกคนอย่างอ่อนหวานได้ยินเซียวอีเซียนเอ่ยปากทหารรับจ้างโดยรอบรีบประสานเสียงรับคำจากนั้นเริ่มติดไฟกลางกระโจมกันยกใหญ่แลเห็นพวกทหารรับจ้างที่ได้ยินวาจาเรียบๆประโยคเดียวของเซียวอีเซียนก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างถวายหัวเซียวเหยียนแอบจุปากในใจดูท่าฐานะของสตรีนางนี้ในใจของพวกทหารรับจ้างยังสูงกว่าที่เขาคาดคิด สายหน้าไปมาเซียวเหยียนชำเลืองมองเซียวอีเซียนที่กำลังสั่งการให้คณะเก็บสมุนไพรเริ่มขุดหาสมุนไพรก็เริ่มเดินเตะๆที่พื้นแอ่งกระทะ ด้วยสาเหตุบางอย่างพลังงานในพื้นที่แอ่งกระทะผืนนี้ค่อนข้างเข้มข้นบริสุทธิ์กว่าภายนอกมากนักดังนั้นจึงทำให้พืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆขึ้นชุกชุมในบริเวณนี้ แอ่งกระทะกินบริเวณค่อนข้างกว้างพื้นที่ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปแม้แต่ยาหมื่นโอสถก็ยังไม่เคยสำรวจชัดตำแหน่งที่พวกเซียวเหยียนอยู่นี้เป็นเพียงรอบนอกของแอ่งกระทะขนาดมหึมาผืนนี้เท่านั้น เดินวนเวียนรอบๆเซียวเหยียนกลับไม่พบสมุนไพรที่ต้องการแม้แต่ต้นเดียวยามนั้นจึงส่ายหน้าอย่างผิดหวังเพ่งมองลึกเข้าไปด้านในหลังครุ่นคิดครู่หนึ่งกังคงตัดสินใจกลับไปแต่โดยดีด้วยพลังฝีมือของเขาในเทือกเขาสัตว์อสูรที่เต็มไปด้วยพันภัยอันตรายนี้โดยพื้นฐานแล้วก้าวอย่างยากเย็น กลับถึงบริเวณที่พักแรมกระโจมสีขาวแต่ละหลังถูกกางเรียงรายทหารรับจ้างหลายคนกำลังสารวนกับการหุงหามื้อค่ำ แวบแรกเซียวเหยียนก็มองเห็นเซียวอีเซียนเคยยืนที่ยืนตระหง่าตรงตำแหน่งศูนย์กลางและข้างกายนางมูลี่ก็ติดตาเป็นเงาขณะเซียวเหยียนแลมองทั้งสองเซียวอีเซียนกับมูลี่คล้ายรู้สึกได้จึงหันมาสามคนปะทะสายตาในแววตากลับแฝงด้วยความรู้สึกผิดแผกกัน แย้มยิ้มในหน้าเซียวเหยียนผงกศีรษะให้ทั้งสองจากนั้นหมุนตัวเดินไปทางพื้นที่ตั้งกระโจมแลเห็นเงาหลังเซียวเหยียนลาลับมูลี่ยิ้มกล่าวกับเซียวอีเซียนน้องเซียวเหยียนมีพรสวรรค์ไม่เลวความสำเร็จในวันหน้าต้องไม่ต่ำต้อยเป็นแน่เลย อาจจะกระมังเซียวเหยียนกล่าวเซียวอีเซียนกล่าวยืดๆไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ ข้าไปสำรวจถุยข้าไปตรวจนับสมุนไพรก่อนความเรียบร้อยในค่ายกระโจมรบกวนนายน้อยมูรี่ช่วยดูแลด้วยยิ้มกล่าวกับมูลี่เห็นฝ่ายหลังพยักหน้าเซียวอีเซียนจึงเดินเข้ากระโจมที่ค่อนข้างใหญ่หลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง สายตาจับจ้องเงาหลังอันบอบบางนั้นจวบจนหายลับมูลี่ค่อยถอนสายตากลับมาอย่างอาวรณ์กำมือเล็กน้อยมุมปากหยักขึ้นเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาดท่ามกลางกองไฟที่ลุกโชติช่วงดวงตะวันลาลับกับเหลี่ยมเขาความมืดปกคลุมผืนป่ากิ่งก้านที่ยืดยาวประหนึ่งสัตว์ป่าดุร้ายแยกเขี้ยวฟ้อนเล็บ กลางค่ายกระโจนเงียบเริ่มเงียบสงบหลังรัตติกาลมาเยือนเว้นแต่ทหารรับจ้างที่อยู่ยามด้านนอกมีเพียงเสียงปะทุเบาๆขอไม้ฟืนในกรองเพลิง ในความมืดสงัดกระโจมหลังหนึ่งพันวูบไหวเงาร่างประเปียวสีดำย่องออกจากกระโจมจากนั้นฉวยจังหวะเวรยามเผลอเลอรีบเล็ดลอดเข้าสู่ดงป่าไม้ทึบ หลังเงาดำผลุบหายไปไม่นานเงาร่างอีกสายหนึ่งโผล่จากกระโจมอีกหลังไล่ตามเงาดำเบื้องหน้าไปอย่างกระชั้นชิด กลางป่ารกทึบแววเสียงหมาป่าโหยหวนเป็นระยะชวนให้ขนลุกกรูเกลียวหลังการเร่งรุดหนึ่งหนึ่งหน้าหนึ่งหลังของเงาดำทั้งสองสายทั้งคู่เริ่มออกห่างจากค่ายกระโจมขึ้นเรื่อยๆในความมืดเซียวเหยียนเงยหน้ามองอาศัยแสงจันทร์สลัวแลเห็นเงาร่างที่บอบบางเบื้องหน้าไม่ไกลผุดยิ้มบางๆแล้วรีบไล่ตาม การล่าสมบัติเริ่มต้นแล้วเสียงสะท้อนเบาหวิวในความมืดแฝงความตื่นเต้นของหนุ่มน้อยค่อยๆเลือนหายไป เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังไปสำรวจดูว่ามีอะไรนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
到不后如是之我，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言不变。